ค่ะสวยป่ะค่ะพี่น้อง นี่ค่ะ เสร็จแล้วค่ะ ยังอีก ขางหนึ่งเนาะค่ะเดี๋ยวทอนก็จะไปโหลดทางนั้นก่อนเนาะค่ะเนาะ อีกขางหนึ่งนะคะพี่ๆหอบแหกๆน้อยหนึ่งค่ะไม่เป็นไรค่ะ หอบอยู่ค่ะหอบอยู่นะคะ หอบน้อยนึง มันมาลงกระถางเนาะค่ะเราก็ต้องรดน้ำนะคะรดน้ำค่ะสำนีก่อนนะคะสวัสดีค่ะขอบคุณที่ติดตามนะคะ อันนี้ค่ะ เสร็จแล้วค่ะพี่น้อง เอาน้ำอีกก่อนนะคะ จ้า เสร็จแล้วค่ะรดน้ำในกระถาง งามบ่ค่ะ ขิวน้ำขึ้นมากอะหอบอยู่ค่ะหอบอยู่นะคะพี่ๆทุกคนค่ะ อันนี้ค่ะ เสร็จแล้วค่ะพี่น้อง เอาน้ำอีกก่อนนะคะ ฝนบ่ตกค่ะรดน้ำทุกอย่างเสร็จแล้วรดน้ำทั้งนี้เสร็จแล้วค่ะ ฝนตกอยู่นะคะแต่ค่ะ หอบแหกๆน้อยหนึ่งค่ะไม่เป็นไรค่ะ หอบอยู่ค่ะหอบอยู่นะคะ หอบน้อย มันมาลงกระถางเนาะค่ะเราก็ต้องรดน้ำนะคะรดน้ำค่ะสำนีก่อนนะคะ สวัสดีค่ะ ขอบคุณที่ติดตามนะคะก่อนก็เลยรดน้ำนี่นะคะ เสร็จแล้วนะคะ พี่ๆทุกคนค่ะ เสร็จแล้วค่ะรดน้ำในกระถางเสร็จแล้วนะคะ กระถางดอกไม้หอบแขกๆน้อยหนึ่งค่ะ ไม่เป็นไรค่ะ หอบอยู่ค่ะ หอบอยู่นะคะ หอบน้อยทุกอย่างเสร็จแล้วรดน้ำทั้งนี้เสร็จแล้วค่ะ ฝนตกอยู่นะคะ แต่ค่ะ ในกระถางนะคะ ดอกไม้ค่ะ ความขยันมาฝากค่ะ ดอกไม้ในกระถางนะคะ ดอกไม้ค่ะ ความขยันมาฝากค่ะ ดอกไม้เนี่ยทางนี้นะคะแบบนี้ทางนี้ค่ะ เดินมาทางนี้ค่ะพี่น้อง นี่ค่ะน้ำในกระถาง หนึ่งค่ะมันเป็นไรเนาะค่ะเนาะออกกำลังกายสักหน่อยเนาะค่ะ ทำงานเสร็จแล้วนะคะ นี่ค่ะกระถาง ดูใจนะคะ น้ำกันนะคะ ดอกไม้นะคะ น้ำดอกไม้ในกระถางกันค่ะ น้ำดอกไม้ในกระถางนะคะ ส่วนเกินแล้วก็เอาออกนะคะ จ้า เสร็จแล้วค่ะรดน้ำในกระถาง งามบ่ค่ะ ขิวน้ำขึ้นมากอะหอบอยู่ค่ะหอบอยู่นะคะพี่ๆทุกคนค่ะ ส่วนเกินแล้วก็เอาออกนะคะ มันมาลงกระถางเนาะค่ะเราก็ต้องรดน้ำนะคะรดน้ำค่ะส่ำนี้ก่อนนะคะ สวัสดีค่ะ ขอบคุณที่ติดตามนะคะ กระถางนะคะ ในกระถางนะคะ ดอกไม้ค่ะ ความขยันมาฝากค่ะ ดอกไม้ใน น้อง ทางนี้นะคะแบบนี้ทางนี้ค่ะ นี่มาทางนี้ค่ะพี่น้อง นี่ค่ะน้ำในกระถาง รดน้ำในกระถางค่ะ พี่น้องจ้า ฝนมาตกค่ะ ตกค่ะ ตกลงมาค่อยๆเนาะค่ะ เพิ่นกับบ่เขากระถางนะคะ เพิ่นมาลงกระถางเนาะค่ะเราก็ต้องรดน้ำนะคะรดน้ำค่ะส่ำนี้ก่อนนะคะ สวัสดีค่ะ ขอบคุณที่ติดตามนะคะ น้ำดอกไม้ในกระถางนะคะ มันมาลงกระถางเนาะค่ะเราก็ต้องรดน้ำนะคะรดน้ำค่ะส่ำนี้ก่อนนะคะ สวัสดีค่ะ ขอบคุณที่ติดตามนะคะ ค่ะสวยป่ะค่ะพี่น้อง นี่ค่ะ เสร็จแล้วค่ะ ยังอีกรดน้ำในกระถางค่ะพี่น้องจ้า ฝนมาตกค่ะ ตกค่ะตกลงมาค่อยๆเนาะค่ะเพิ่นกับบ่เขากระถางนะคะ น้ำกันนะคะดอกไม้นะคะ รดน้ำดอกไม้ในกระถางกันค่ะ ค่ะสวยป่ะค่ะพี่น้อง นี่ค่ะ เสร็จแล้วค่ะ ยังอีก